สวัสดีค่ะ โอมีนัดกินอาหารที่ร้าน Steve Cafe and Cuisine พระรามหก ร้านสวยบรรยากาศดีมาก และอาหารอร่อยสุดๆเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ จอดรถเสร็จนะคะ ยังไม่ทันได้เข้าไปในร้านนี้ก็คือมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ บรรยากาศอบอุ่นมาก ร้านนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในร้านไปกินอาหารด้วยกันค่ะ ภายในร้านนะคะก็จะมีทั้งหมดสองชั้น ถ้าหากว่าเรามากันเป็นกลุ่มก็สามารถจองห้องส่วนตัวได้นะคะ เขาก็จะมีห้องส่วนตัวที่ชั้นสอง ร้านนี้กาแฟอร่อยมาก วันนี้นะคะโอก็มาถึงก็สั่งลาเต้เย็นเลยค่ะ กาแฟรสชาติดีชื่นใจเลย อาหารที่กินในวันนี้นะคะ ก็มีเมี่ยงคะน้า เมี่ยงคะน้าที่นี่ถูกใครมาร้านนี้ต้องสั่งเลยค่ะ นี่ปลาสลิดทอดทรงเครื่อง ยำตะไคร้ โห อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ เมี่ยงคะน้าอร่อยสุดๆเลย ยำถั่วพูค่ะ นี่เป็นแกงเขียวหวานเนื้อพริกขี้หนูโรตีนะคะ เครื่องดื่มที่นี่ก็หลากหลายนะคะ ตรงนี้เป็น Steve Passion รสชาติดีมาก ชามะนาวเย็นค่ะ Steve Sweetie โห น่าดื่มมาก กินอาหารกันต่อนะคะ ใบเหลียงผัดไข่ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่เค็ม ผัดสามกลิ่นหอมนะคะ หรือเรียกว่าผัดสามเหม็นก็ได้ค่ะ มีสตอด้วย โห อร่อยมากเมนูนี้ ทอดมันปลานะคะ แกงป่าปลากราย โห อร่อยทุกเมนูเลยจริงๆ เมนูนี้เก๋มากๆนะคะ ลาบหมูย่าง มาต่อด้วยขนมหวานกันบ้างนะคะ ตะโก้ค่ะ ตะโก้ร้านนี้อร่อย ตรงนี้เป็นแตงโมหน้าปลาสลิด หากินได้ยากมากในปัจจุบันนะคะ นี่เป็นเปียกปูนมะพร้าวอ่อนอัญชัน อร่อยเลยค่ะ มากินร้านนี้แล้วประทับใจเลย แนะนำเลยนะคะ ร้าน Steve Cafe and Cuisine บรรยากาศดีอาหารอร่อยใครมาก็ต้องชอบค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากเลย เลี้ยวเข้าพระรามที่หกซอยสี่สิบเอ็ด เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือนะคะ มีที่จอดรถสะดวกสบายเลย เป็นร้านแนะนำเลยนะคะ Steve Cafe and Cuisine สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ